โหลเธอ
สวัสดีค่ะคุณ
วันนี้เราสองคนก็มาเป็นอาชีพคร
ใชู่ค่ะ นี่คืออาชีพของพวกเรานะคะ วันนี้เรามากันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นค่ะ
วันนี้มาขอนแก่นก็ต้องมาสอนหนังสือกับน้องๆนะคะ นักศึกษานะคะ คุณค่ะวันนี้เราให้การบ้านไปเมื่อคราวที่แล้วจำได้ไหมคะว่าเราให้การบ้านไป
ค่ะ
แล้ววันนี้เขาทำคลิปมาส่งพวกเรานะเธอ
อู้ตายก็อยากจะเห็นฝีมือนะคะ การทำคลิปของ content creator ของนักศึกษา
บอกเลยนะว่าวันนี้ทั้ง 9 กลุ่มนี่คือทำออกมาได้ดีเลยนะคะ
เออ
แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นเด็กปี 2 เธอ
แล้วเก่งมากนะคะ เรื่องของการสร้างสรรค์การตัดต่อต่างๆ หลายกลุ่มทำออกมาได้ดีนะ
ถูกต้องและการเล่าเรื่องอะไรต่างๆนี่ก็ถือว่าเป็นแบบว่าเป็นผลงานที่ใช้ได้เลยแล้วบอกเลยนะคะว่าจริงๆทุกคนเนี่ยทำเป็นตัวของตัวเองเนาะเธอว่ามา
ค่ะ ดีมากเลย อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเลย แล้วก็ใช้เรื่องการเล่าเรื่องผ่านอัตลักษณ์ทางด้านของความเป็นที่ท่องเที่ยวในขอนแก่นน่ะ แล้วก็ใช้ภาษาอีสานเล่ามาแล้วชอบมาก
ถูกต้อง ชื่นใจมากโดยเฉพาะเรื่องที่แบบว่าเป็นการแบบว่าพูดถึงขนบธรรมเนียมประเพณีและไลฟ์สไตล์ของคนภาคอีสานเนี่ย
ค่ะ
อันนี้คือตอบโจทย์วันนี้มากเลยนะคะ อาชีพครูวันนี้ก็ happy มาก
พวกเราก็รู้สึกเอมเอมเปรมปรีที่ได้มาสอนหนังสือแล้วให้มาความรู้กับเด็กๆนักศึกษานะคะ
บอกเลยนะคะคราวหน้าเจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย